วันนี้ไมกี้แต่งตัวหล่อแต่เช้าเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะแอบไปเซอร์ไพรส์คุณยายกับแม่ตุ๊กนะครับที่บ้าน แต่ไม่ได้บอกนะป้ายออกเดินทางกันเลย Let's go อันนี้ก็จะเป็นความสุขของไมกี้นะครับ เวลาขึ้นรถเขาชอบเอาหน้ายื่นออกไปนอกกระจกนะครับ มีความสุขมากๆครับ หลังจากที่หายป่วยนะครับ หายป่วยเริ่มเป็นปกติแล้วนะครับ เราก็จะแอบไปเซอร์ไพรส์ยายกับแม่ตุ๊กนะครับ โดยไม่บอกเลยนะครับ นี่เราไปแบบเซอร์ไพรส์เล็กๆ เดี๋ยวเราแวะซื้อกาแฟกับขนมครกไปฝากคุณยายด้วยนะครับ ดูหน้าไมกี้ครับ คงฟินมากเลยครับ รับลมมองนู่นมองนี่ มีความสุขนะลูก มีความสุข โอ้โห ยิ้มยิ้มยิ้มใหญ่เลย ยิ้มยิ้มยิ้ม อันนี้นะครับจะเป็นทางซอยที่เข้าบ้านแม่ตุ๊กกับยายนะครับ น้องไมกี้ก็ดีใจหางโบกไปโบกมาวิ่งข้างหน้าข้างหลังวิ่งข้างหน้าข้างหลังตลอดเลยครับจำได้ครับ เดี๋ยวเรามาสังเกตกันนะครับ อาการของเขาดูครับหางนะครับเขาจำแม่ตุ๊กกับยายได้จำบ้าน
กาแฟมาส่งแล้ว
หายาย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 โอ้โห